สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell ช่วงเวลานี้นะครับไม่มีใครกระแสแรงเท่าแพรวซันแล้วนะ แล้วก็ เราบอกได้เลยว่ามันก็จะมีดราม่าเข้ามาเป็นประปรายนะครับ แล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างในชีวิตของศิลปินที่ชื่อซันวงศธรนะครับน้องซันเนี่ยเขาเป็น นักแสดงช่องเจ็ดมาก่อนนะครับ พอเขาได้มาอยู่กับแพรวพราวแสงทอง ประสบการณ์ตรงเนี้ย มันก็เป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งในการ ที่น้องเนี่ย ได้เข้ามา มีบทบาททางการแสดงนะครับให้กับ มิตรรักแฟนเพลงที่เขาชื่นชอบในเรื่องของลิเกในเรื่องของการ ร้องการ entertain คู่กับแพรวพราวนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะส่วนสำหรับเรื่องของดราม่าเนี่ยมันก็จะมาเป็นปรับปลายอย่างที่ไอ้ดิวเคยบอกแหละมาบ้างหายบ้าง โผล่มาบ้างนะประเด็นนู้นมาประเด็นนี้มาอะไรก็แล้วแต่นะครับจงจำไว้เสมอนะว่ามันเกิดขึ้นได้ กับคนดัง กับพระเอกกับนางเอกมันเกิดขึ้นได้หมดครับเพราะว่ายิ่งเป็นคนดังยิ่งมีคน เห็นเยอะ นะครับ เหมือนการเปิดการมองเห็น ให้คนในหมู่มากเนี่ย ก็คือคนที่อยู่ในวงกว้างเนี่ยได้เห็นอะไรเกี่ยวกับตัวเราแล้วบางคนเขาไม่ชอบเขามีอคตินะครับ เขาก็ ใส่ร้ายหรือ เอาข้อมูลผิดๆไปพูดต่อๆกันในทางที่ผิดซึ่งมันไม่ถูกต้องเลยอันนี้อดิวบอกเลยนะครับว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบศิลปินก็เอาศิลปินไปพูดไปวิจารณ์ในทางที่ไม่ดีไม่สร้างสรรค์เลยอะครับไปพูดในทางที่แย่ทำให้คนเป็นพ่อเนี่ย เสียความรู้สึก พ่อน้องซันเนี่ย ก็เลยออกมาพูดนะครับ มีคลิปด้วยเดี๋ยวแอดดิวจะ ให้ฟังท้ายๆเนาะ แต่ว่าวันนี้ขอรบกวนท่านผู้ชมนะครับรบกวนฟังการวิเคราะห์ก่อน นะก่อนที่จะไปดูคลิป พ่อของน้องซันนะครับ บอกก่อนเลยว่า ทางด้านคุณธนาธรเนี่ยพ่อน้องซันนะครับ แกก็ได้กล่าวโพสต์นะว่าถ้ามัวแต่อุ้มอดีตไว้แล้วจะเอามือที่ไหนไปคว้าอนาคตเรื่องบางเรื่องอาจไม่ได้ผ่านไปด้วยดีแต่มันดีตรงที่ว่าเราผ่านมันมาด้วยกัน นะ ก็คือทำไมอะครับต้องไปอุ้มอดีตไว้ต้องไปเก็บเรื่องราวของอดีตต่างๆไว้อะไรที่มันไม่ดีมันก็เป็น สัจธรรมของมนุษย์หรือเปล่าถ้าเราเปิดกว้างเนี่ยมนุษย์ทุกคนเขาก็มีในมุมที่ ผิดพลาดบ้างนะครับ ถูกต้องบ้างเดินทางผิดบ้างก้าวผิดบ้างล้มบ้างลุกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมฮะ นะ ถ้าเรามัวแต่ไปยึดแต่อดีตนะครับ เราจะเอาเวลาที่ไหนไปทำมาหากินนะ เราจะไปเดินหน้าได้ยังไงอะครับ เราต้องเดินหน้าด้วยกำลังใจหรือเปล่า เราต้องเดินหน้าด้วยกำลังแรงใจของตัวเองหรือเปล่า ถูกไหมฮะ ทำไมเราต้องจม อยู่กับอดีต มีหลายคนนะครับ ผ่านเรื่องราวร้ายๆมา เพราะความเข้มแข็ง ของตัวเอง การมีสติ การที่เจอคนให้ข้อคิดดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมะ เรื่องของความรู้สึกประสบการณ์ที่ผ่านมาของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา มีความเอ็นดู ต่อ เพื่อนร่วมโลกอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็ได้บอกได้แชร์ความรู้สึกส่วนตัว เขาเรียกว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะ สอนสั่ง ในสิ่งที่ดีให้เราเดินทางไปใน ทิศทางที่ดีที่บวกนะครับ บางครั้งเนี่ย ศิลปินเขาก็ผ่านตรงนี้มานะ แต่ก็ยังมีคนบางจำพวกที่ยังเข้าไม่ถึง ศิลปินก็ไม่ได้ รู้สึกซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดนะ ทางด้านน้องซันน่ะ เขาก็ได้บอกพ่อเขานะครับ ได้บอกพ่อเขาว่าประมาณว่า
น้องอยู่ค่ายไหม
ช่างเถอะพ่อ
ถ้าอยากรู้ความจริง
ซันโอเคละมีความสุขมาก
ไม่ใช่ไปเสนอ ถูก
ตอนนี้สุขทุกข์มีมาพร้อมกัน แต่ซันเลือกความสุข ซันทำให้ครอบครัวสบายกินอิ่มนอนหลับ
และการรับงานนะครับรับงาน
คนเล่านั้นเขามีความสุขเป็นอาชีพของเขาแหละ
คือ
สู้ๆรัก
ถ้างานตรงกัน
นะ เห็นไหม
งานแสดงลิเกกับร้องเพลงตรงกันเราจะไม่รับนะครับเราจะไม่รับงานถ้างานตรงกัน
นี่คือเสียงพ่อน้องซันครับ อ่า
เพราะมันเป็นข้อปฏิบัติมาตั้งแต่น้องเริ่มเป็นศิลปินแล้วนะครับน้องเริ่มเริ่มเป็นศิลปินแล้ว เพราะซื้อเพื่อ เพื่อไม่เอาเปรียบ คนจ้างงานดีกว่านะครับเพื่อไม่เอาเปรียบคนจ้างงาน นะครับ แล้วก็ ลิเกในทีมงานของเรา ที่แสดงร่วมกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วคุยกันแล้วตั้งแต่เริ่มต้นคือถ้าเราไม่มีงานก็รับฟรีแลนซ์ไป นะครับเพราะเราไม่มีลิเกในทีมงานประจำ ไม่ได้ประจำแต่ก็มี มีศิลปิน ที่รัก รักกันนะครับรักรักกันอยู่ในทีมงานก็พอน้องมีงาน น้องมีงานก็จะเอาน้องงานน้องเป็นหลัก นะครับเอางานน้องเป็นหลักคือเขากลับมาแสดงกับน้องแต่ถ้าใครจะฟรีแลนซ์ไปเลยเราก็ให้ไปเลยนะครับฟรีแลนซ์คือเวลาเวลาถ้าว่างก็มาถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร นะ มัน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  คือส่วนมากลิเกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะไม่มีมันจะไม่ค่อยประจำกัน ไม่ค่อยประจำคือจะรับฟรีแลนซ์กันเลย จะรับฟรีแลนซ์กันเลย คือถ้าว่างเข้ามาถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเงี้ย
นี่ก็คือความ รู้สึกของ พ่อน้องซันนะครับ นะ เป็นกำลังใจให้กับซันมาโดยตลอดเลยนะครับแกก็จะพูดในเรื่องราวของเอ่องานของลูกนะแล้วก็เรื่องของการที่บางคนเนี่ยให้ข้อมูลผิดๆเอาศิลปินไปพูดในทางที่ไม่ดีไม่สร้างสรรค์นะครับศิลปินต้องอดทนขนาดไหนต้องก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้มามากขนาดไหนถูกไหมฮะอันนี้อดิวขอเสริมแล้วกันในสิ่งที่พ่อน้องซันพูดเนาะเราบอกได้เลยว่าศิลปินเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างนะครับ บางคนไม่รู้อ่ะไอคนที่อคติเนี่ยเข้าไม่ถึงเขาเพราะว่า ศิลปินอย่างน้องซันเนี่ยเขาก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยบอกคอยสอนคอย ที่จะทำให้ชีวิตน้องไปได้ด้วยดีนั่นก็คือผู้มีประสบการณ์นะครับ น้องเข้ามาอยู่ในวงการ น้องก็ต้องเจอผู้หลักผู้ใหญ่ถูกไหมฮะ นะครับการที่น้องได้เจอคนเหล่านี้ทำให้ชีวิตน้องดีขึ้น น้องมั่นใจขึ้นพอน้องมั่นใจขึ้นน้องก็มี กำลังแรงใจที่จะต่อสู้กับอุปสรรคน้องทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ฉะนั้นการที่น้องซันเข้าไปอยู่กับแพรวพราวเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือ การที่ทำให้แฟนคลับมีความสุข นะ มันได้บุญมากๆเลยแล้วมันก็ เป็น feedback ที่ดีมากๆกับการตีกลับมา หาตัวของ ผู้ชายที่ชื่อวงศธร นะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนเห็นทุกคนรัก น้องซันมั่นใจเถอะครับทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะถ้าใครจะบอกว่าจิ้นกับพี่แพรวพราวอ่ะก็จิ้นกันไป นะจิ้นก็ดี ไม่จิ้นเขาก็อยากให้จิ้นนะครับฉะนั้นจิ้นต่อไปจิ้นไปนานๆ พอสักพักหนึ่ง ความที่เราเนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยๆทำงานด้วยกันบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นการสนิทสนมความผูกพัน ผูกพันมานานรู้จักกันมานานมันเหมือนเป็นการศึกษาดูใจนะครับทุกอย่างมันจะเป็น next step ของชีวิต next step ของชีวิตคือเราจะไม่ไป ล้ำเส้นใครเหมือนกับพวกเราแฟนคลับเนี่ยแฟนคลับน้ำดีจะไม่ไปล้ำเส้นศิลปิน ศิลปินจะรักกันตอนไหน หรือจะเก็ตกันแล้วอ่ะโอเคตกลงเดี๋ยวฉันแต่งงานเดี๋ยวฉันคบกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันอยู่ที่ตัวของเขาทั้งสองคนถูกไหมครับอยู่ที่ตัวของแพรวพราวกับอ่าน้องซันไอเรื่องความรักเนี่ยเราตัดออกไปก่อน ไอจิ้นไอฟินเนี่ยเราฟินอยู่แล้วเราจิ้นอยู่แล้วแต่ไอเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องของเขาสองคนซึ่งเราในใจเนาะก็อยากให้เขารักกัน จะได้จบจบปัญหาดราม่าไม่ต้องมีดราม่าเขารักกันพลังสองคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครต้านครับ เนี่ยคือเราอยากให้เป็นแบบนี้ เราอยากจะให้มันเป็นแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้พูดถึงกำลังใจก่อน น้องซันเขาก็โอเคนะเขาก็มีความรู้สึกของเขามีความคิดของเขาเนาะเขาก็บอกพ่อว่าอ่าช่างเถอะครับพ่อคือประมาณว่าพ่อเนี่ยออกมาพูดปกป้องตัวของซันวงศธรเนาะซึ่งซันเองเขาก็โตแล้วนะครับซันเขาก็มีจุดยืนของเขาเขาก็บอกว่าพ่อพอเถอะครับนะซันโอเคละมีความสุขมากๆเลยตอนเนี้ยสุขทุกข์มีมาพร้อมกันแต่ตัวของน้องซันเองเนี่ยเขาเลือกที่จะเสพความสุข คือซันทำให้ครอบครัวสบายกินอิ่มนอนหลับนะครับประมาณว่าคนเหล่านั้นมีความสุขเป็นอาชีพเขาแหละ นะ ก็แล้วแต่เขาเลยเขาจะพูดดีเขาก็ได้กับตัวเขาเขาจะพูดไม่ดีก็ตัวเขาล้วนๆครับ นะ เขาเลือกที่จะทำแบบไหนมันอยู่ที่ตัวเขาเขาเลือกที่จะ ทำลายตัวเขาเองโดยการพูดไม่ดีถึงคนอื่นมันก็เป็นสิ่งที่ เขาเนี่ยคิดไม่ดีไปแล้ว ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำลายเขา นะโดยที่เขาไม่รู้ตัวการพูดให้ร้ายศิลปินคือการทำลายตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ แล้วน้องซันก็ยังเสริมอีกว่าครอบครัวเนี่ยคือที่สุด ขอบคุณทุกคนนะครับกำลังใจทั้ง เอส แอนด์ พี ทั้งคนรักซันด้วยนะ กำลังใจนะคุณพ่อ ออกมาพูดเรื่องที่มีเพจหนึ่งหรือคนคนหนึ่งพูดถึงเรื่องงานน้องซันในทางที่ไม่ถูกต้องคุณพ่อเขาก็เลยออกมาพูดหรือ explain นะครับคืออธิบายให้คนที่เข้าใจผิด ได้รับรู้เกี่ยวกับตัวน้องว่าเออมันเป็นมาอย่างไรงานยังไงอ่าฟรีแลนซ์ยังไงอะไรประมาณนี้เหมือนที่แอดดิวให้ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูคลิป สู้ๆนะคุณพ่อนะเป็นกำลังใจให้กับน้องซัน คนที่ไม่ชอบเราต่อให้เราพูดถูกแค่ไหนเขาก็ไม่รับฟังหรอก ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเดินหน้าสู้งานที่เรารักต่อไปนะน้องซันน้องซันเป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดีครับ นะแล้วก็ตั้งใจทำงานเราโฟกัสเรื่องงานทำงานกับแพรวพราวไปนะทำงานคู่กันไปอยู่ด้วยกันไปนานๆนะดูแล้วเรารู้สึกเออชอบ พอเรารู้สึกชอบเนี่ยเราก็อยากทั้งคู่เนี่ยคบกันไปเลยอยู่ด้วยกันนานๆเดี๋ยวก็ผูกพันกันไปเองตัวนี้เขาก็ผูกพันกันครับเขาก็รักกันเพียงแต่ว่าแค่ยังรอที่จะตอบสถานะอย่างชัดเจนเพราะทุกวันนี้เขาก็ยังมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ ให้ความสุขกับแฟนเพลงเขาก็มีความสุขกับการที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก และอาชีพที่สุจริต นะครับฉะนั้นคนที่ไม่รู้จริงคนที่จ้องจะทำร้ายเขา ไม่สำเร็จแน่นอนครับผม มันไม่สำเร็จแน่นอน แล้วอีกอย่างที่แอดดิวชอบคือการที่พ่อน้องซันเนี่ยทำคลิป นะ เป็นคลิปจากไลฟ์สดคุณพ่อธนาธรนะเนาะเขาก็เหมือนกับว่าจริงใจกับลูกมากๆเลย มีการปกป้องมีการ พูดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจอย่างถูกต้อง พูดเพื่อให้ทุกคนหรือพูดเพื่อเป็นกาวใจให้ทุกคนเนี่ยมองน้องซันในทางที่บวก ตรงนี้คือสิ่งที่ แอดดิวอยากจะบอกว่าเป็นพ่อที่ดีมากๆ แล้วก็พ่อคนนี้คือเป็นบุคคลที่ สนับสนุน และเป็นพ่อที่คุณภาพมากๆ ความคุณภาพของ คุณพ่อน้องซันนะครับ อย่างคุณธนาธรเนี่ย จะทำให้แฟนคลับรัก รักในทัศนคติของเขานะครับ มันส่งต่อไปยังครอบครัวนะ คนเขาดูออก เอาง่ายๆไอ้ดูจะบอกเลยว่า คนที่มีความรู้อ่ะ คนที่เจริญแล้ว ที่มีความคิด ที่ชาญฉลาดที่เป็นผู้เจริญแล้วเนี่ย เขาจะดูออกว่าครอบครัวเนี้ยปลูกฝังกันมาอย่างไร เลี้ยงดูกันมายังไงมากกว่าไอ้คนบางคนที่ไปจ้องจะจับผิด แล้วไปว่าน้องซันว่าเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ มันมาจาก ก้นเบื้องของจิตใจคนที่คิดต่ำทราม แต่บางคนเขาฉลาดเขาเลือกที่จะดูอะไรที่มันมีเหตุและผล ถ้าคน มีเหตุและผลนะครับ เขาจะดูออกว่าเออสิ่งที่ พ่อน้องซันต้องการสื่อเนี่ยคืออะไรนะ แล้วเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ ดีต่อใจของลูกคนหนึ่ง นะ หน้าที่ของลูกคืออะไรครับอ่าน้องซันหน้าที่ของ น้องคืออะไร คือการทำให้ครอบครัวมีความสุข คือการ ทำมาหากินอย่างสุจริตนะครับแล้วไม่เบียดเบียนใครแล้วก็ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เนี่ยถูกต้องแล้วอยู่กับแพรวพราวแสงทองอยู่ไปนานๆอยู่ไปนานๆเลยนะช่วยกันทำมาหากิน อยู่ไปนานๆครับ เจิ้นกันไปนานๆให้แฟนคลับได้มีความสุขได้กระชุ่มกระชวยหัวใจต่อไปมีผลงานอะไรก็อัปเดตกันมามีอะไรแปลกใหม่ก็ใส่มันเข้ามานะลิเกหมอลำเนี่ยบางคนบอกไม่เหมาะไม่สมควรไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ก็ความคิดใครความคิดมันเราห้ามความคิดไม่ได้ บางครั้งเนี่ยก็ไปเอาข้อมูลผิดๆมาพูดใส่ร้ายศิลปิน ก็ห้ามไม่ได้อยู่ดีแต่การที่พ่อน้องซันออกมาพูดมันก็เป็นจุดที่ดีมากๆทำให้คนหลายๆคนเข้าใจถูกต้อง นะครับทำให้คนหลายคนจากเข้าใจผิด ต้องมาเข้าใจในสิ่งที่พ่อน้องซันพูด มันก็เป็นจุดที่ดีของสังคมสมัยนี้ที่หลายคนได้เล่นโซเชียลเนาะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เห็นอะไรใหม่ๆเห็นการไลฟ์สดของคุณพ่อนะครับ เห็นทัศนคติ ในตัวของคุณพ่อด้วย และที่สำคัญที่สุดที่แฟนคลับเห็นนั่นก็คือความรักที่พ่อมีต่อลูกและลูกคนหนึ่งที่ให้พ่อได้นั่นก็คือความจริงใจ และเราจับตาดูผู้ชายคนนี้เลยนะครับผู้ชายที่พร้อมที่จะทำเพื่อครอบครัวและปกป้องแพรวๆนะเราก็มาลุ้นกัน แล้วเราก็มาจิ้นกันต่อไปยังไงก็ขอให้น้องซันเนี่ยมีแต่ความเจริญเนาะเจริญในหน้าที่การงาน นะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงาน ศึกษาหาประสบการณ์อยู่กับแพรวพราวแสงทองไปนานๆเลยนะครับวันนี้ก็เอามาฝากทุกๆท่านแล้วนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันใหม่เนาะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับสวัสดีครับ
นะครับเข้าใจตรงกันนะครับน้องยังอยู่ที่ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ฉีกสัญญาตามที่ มีคนบางคนเอาไป นำเสนอทางไลฟ์สดนะครับทางไลฟ์สด ถ้า ถ้าอยากจะรู้ความจริงก็โทรไปทางค่ายเลยถามว่าน้องยังอยู่ไหมนะครับน้องอยู่ค่ายไหมนะครับถ้าอยากรู้ความจริงไม่ใช่ไปเสนอแบบผิดๆถูกๆ และการรับงานนะครับรับงาน คือ ถ้างานตรงกัน งานแสดงลิเกกับร้องเพลงตรงกันเราจะไม่รับนะครับเราจะไม่รับงานถ้างานตรงกัน เพราะมันเป็นข้อปฏิบัติมาตั้งแต่น้องเริ่มเป็นศิลปินแล้วนะครับน้องเริ่มเริ่มเป็นศิลปินแล้ว เพราะซื้อเพื่อ เพื่อไม่เอาเปรียบ คนจ้างงานดีกว่านะครับเพื่อไม่เอาเปรียบคนจ้างงาน นะครับ แล้วก็ ลิเกในทีมงานของเรา ที่แสดงร่วมกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วคุยกันแล้วตั้งแต่เริ่มต้นคือถ้าเราไม่มีงานก็รับฟรีแลนซ์ไป นะครับเพราะเราไม่มีลิเกในทีมงานประจำ ไม่ได้ประจำแต่ก็มี มีศิลปิน ที่รัก รักกันนะครับรักรักกันอยู่ในทีมงานก็พอน้องมีงาน น้องมีงานก็จะเอาน้องงานน้องเป็นหลัก นะครับเอางานน้องเป็นหลักคือเขากลับมาแสดงกับน้องแต่ถ้าใครจะฟรีแลนซ์ไปเลยเราก็ให้ไปเลยนะครับฟรีแลนซ์คือเวลาเวลาถ้าว่างก็มาถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร นะ มัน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  คือส่วนมากลิเกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะไม่มีมันจะไม่ค่อยประจำกัน ไม่ค่อยประจำคือจะรับฟรีแลนซ์กันเลย จะรับฟรีแลนซ์กันเลย คือถ้าว่างเข้ามาถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเงี้ย ครับโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับเรื่อง สองสามประเด็น ที่มันเป็นกระแสแรงๆคือ เกี่ยวกับงานลิเก เกี่ยวกับไปงานไปร้องเพลง เกี่ยวกับน้องอยู่ค่ายไหมยังอยู่นะครับ ยังอยู่
ทุกคนนะครับ ทุกคนเคยงงไหมเคยเจอไหมกับปัญหาแบบ รู้มากกว่าเจ้าตัวอีกอะเจ้าตัวยังไม่รู้เลย แต่รู้ก่อนแล้วจริงไม่จริงคิดให้เราก่อนแล้ว งงนะคนประเภทแบบนี้มีอยู่จริง จริงๆก็ไม่ได้อยากจะให้ความสำคัญอะไรปัญหาอะไรพวกนี้หรอก แต่อยากบอกว่า ผมไม่เคยยุ่งกับชีวิตใครก่อน ผมไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนในระยะเวลาที่ ผมทำงานอยู่ณตอนนี้ ทุกคนมีอดีตที่ไม่ดีทุกคนมีปัจจุบันที่ต้องแก้ไขและเดินต่อ มีความสุขในของตัวเอง แต่ผมว่าที่นะตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับชีวิตใคร มีความสุขแฮปปี้มาก หลายๆอย่างไม่จำเป็นต้องอธิบายว่ามันคืออะไรชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองในมุมของตัวเองไม่ต้องอธิบายให้ใครต้องมา รู้นอกจากครอบครัว แต่นี่บางท่านรู้ไปก่อนเลย จริงไม่จริงนะเอาเป่าประกาศไปถ้าอยากรู้นะครับ ติดต่อมาที่ผมครับ แค่นั้น นะครับไปใช้ชีวิตของคุณที่มีความสุข อ๋อ มันเป็นความสุขของของคุณที่คุณกำลังทำอยู่ แต่ ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ถ้ามันดีทำต่อครับ แค่นั้น